กราบสวัสดีท่านลูกค้าใจดีท่าน FC ผู้น่ารักค่ะสำหรับ EP 75-67 ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปหาช่างอรัญกันค่ะ ถามซิว่ามีอะไรขายบ้างนะคะ ช่างอรัญช่างอรัญจ๋า
ครับครับ
ทำอะไรอยู่คะน่ะ
ใส่ ไอ้ล็อก เข็มขัด ใส่ล็อกเข็มขัด
ทำแบบนี้เหรอคะ
ของเพิ่งมาถึง
อ๋อ
ใหม่ๆสดๆร้อนๆ
ค่ะแล้ววันนี้มีอะไรขายไหมคะ
วันนี้มี เขา
นี่เขา
แต่ไม่มีเรา
ไม่ใช่เรา
<laughs>
แล้วเต็มโต๊ะเนี่ยเลยเหรอคะ
อ๋อเป็นงานสั่งครับงานสั่ง
งั้นวางตรงนี้ก่อนได้ไหมคะ
นะ
วางก่อนได้ไหม
วางก่อนได้ไหม
ค่ะจะขายของก่อนได้ไหม
โอเคได้
แล้วเดี๋ยวค่อยทำต่อเนาะ
แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วหนึ่งอัน
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วหนึ่งอัน
ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
ง่ายมาก
อ๋อ
สลับได้ครับซ้ายขวา สลับเปลี่ยนได้ซ้ายขวาเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ อันนี้
แก้ผ้าหน่อย
พกขวานะคะใช่ไหมคะ
ขออนุญาตแก้ผ้าแป๊บนึงร้อน
อันนี้พกขวา เคลียร์ที่วางร้อยเข็มขัดก่อน มาขายก่อน ยุงเยอะจังเลยช่างอรัญ
ฮะ
ยุงเยอะ
ยุงเยอะ
เพราะปิดพัดลมใช่ไหมเพราะว่าร้อนน่ะเอ้ยไม่ใช่เสียงมันดังไงทำ EP ไม่ได้ไง ถ่ายคอนเทนต์ไม่ได้ มา
มาโอเคมา
ค่ะ โอเคอยู่นั่นน่ะโอเคอยู่นั่นน่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ มีอยู
ดิฉันขยับมาทางนี้หน่อยนะแสง่มันไม่พอ
สี่เล่ม นะครับเห็นกองอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่นะแต่มีที่ขายได้มีแค่สี่เล่ม
มา ค่ะ นั่นแหละที่ขายได้นั่นแหละค่ะ
ที่ขายได้มีแค่สี่เล่มนะครับ
มา ชักออกจากฝักก่อน
ชักก่อนนะ
หรือว่า
<laughs> ไม่ชักแง่งแง่งแง่งเลยนะเอางี้เอาชักวางก่อนเนาะให้โชว์ก่อน
ค่ะ
ชักโชว์ก่อน
งานเงาเหรอคะเนี่ย
เงากระจก
โอ้ย
มีอยู่สี่เล่มนะครับ
ขนาดไม่ขนาดน่ารักน่ารักตะมุตะมิทั้งนั้นเลย กระดาษเหรอคะ กระดาษสำหรับทดสอบความคม
กระดาษ
คมหายห่วงนะคะ
หายห่วง
ค่ะ
กระดาษ คมหายหมด
และที่วางเรียงกันเป็นตับนั่นมันคือมีเจ้าของแล้ว
อันนี้มีเจ้าของแล้วครับงานเป็นงานสั่งไว้
ไม่ต้อง อ๋องานสั่งทำไว้
งานสั่งทำ
ค่ะโอเคงั้นเอาที่ขายกันเนี่ยแหละนะคะ
มา เอาเล่มแรก
มา จ้ะ
เอางี้เลยนะ1 2 3 4นะ
ค่ะค่ะเรื่องที่หนึ่
เล่มที่ 1
ง
ครับ
เดี๋ยวนะ
เป็นเหล็ก N695
ค่ะ
ใบยาว 3.5 นิ้วใบกว้าง1 นิ้ว สันหนา3 มิล
ราคา
ด้ามยาว4 นิ้ว ราคา 1,450 บาท
รวมส่งนะคะ
รวมส่งนะครับ
ค่ะทดสอบเล่มที่หนึ่งค่ะ
นี่นะครับ
คมหายห่วงนะคะ
ผมหายห่วง
โอเคผ่านไป
นะครับ เล่มที่ 1พร้อมซองนะครับพร้อมซองซองแล้วจะมีที่พกอยู่
พร้อมซองนะคะ ฉะนั้น
นะฮะ
มืดตื้อๆไปเลย
ฮะ
มืดตื้อๆไปเลยค่ะ
เหรอ
ทำยังไงดีดิฉันไม่ชอบถ่ายคอนเทนต์เวลานี้เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่าแสงมัน
ไม่เป็นไร พร้อมซอง
หน้าจอดับไปอย่างนั้นเลยนะ
เหรอจอดับ นะครับโอเคนะฮะ
ออกมาข้างนอกได้ไหมเปลี่ยนสถานที่เถอะนะคะพักก่อน เล่มที่สองค่ะ
มาครับเล่มที่2
เขายังชั่วหน่อย
ใบนะครับ ใบยาว 3.5 ใบกว้าง 1 นิ้ว
ค่ะ
สันหนา 3 มิลนะครับด้ามยาว 4 นิ้วนะครับเหมือนกันนะครับเท่ากันเลยราคา 1,450 บาทรวมส่งนะครับ
พร้อมซองนะคะ
ครับผมพร้อมซองนะฮะ
ทดสอบความคมเลยค่ะ
นี่ครับพร้อมซองแบบนี้นะครับผม ทดสอบความคมเอากระดาษไว้ไหน
เอาวางก่อน
<laughs> นะครับ
เล่มที่สองนะคะ
เล่มที่2ครับผม
1,450 บาท
1,450 บาทรวมส่งครับ
ค่ะต่อไปเล่มที่สามค่ะ
เล่มที่ 3
เนี่ยค่ะ ช่างอะไรแดดมันหายเนี่ย
แดดมาแล้วแดดมาแล้ว
เขายังชั่วละเล่มที่สามนะคะ
นะครับเล่มที่ 3นะครับ เท่ากันนะครับใบยาว 3.5 ใบกว้าง 1 สัน 3นะครับเล่มนี้ด้ามจะยาวหน่อยนะครับด้ามจะยาว 4.5 นะครับด้ามยาว 4.5 ราคาเท่ากันนะครับ 1,450 บาท
เล่มที่สามนะคะ
ครับผม
ค่ะ
นี่นะครับ
พร้อมสองนะคะ
พร้อมซองเครดิต
โอเค
นะครับผม
ต่อไปค่ะ
ต่อไปเล่มที่ 4
วันนี้เรารีบค่ะเรารีบวางผิดที่นะคะ
เล่มที่ 4จะเป็นตะมุตะมินิดๆหน่อยๆงานจะเงานะครับเป็นงานเงา
เหมือนงาช้างเลย
เขานี่เป็นปลายเขาที่ว่าขัดจนเงาเลยนะครับ
ค่ะ
ใบ 2.5 นะครับใบกว้าง 1 นิ้วสันหนา 3 มิลนะฮะ
ค่ะ
ด้ามตัวนี้ยาวตั้งแต่ถึงปลายนี้ 5 นิ้วนะครับ เล่มเล็กๆนี่ก็คมนะครับไม่ใช่ไม่คมแต่ราคาเท่ากันนะครับ
ช่างละถ้า
1,450 บาท
ค่ะ
ยิ่งเล็กยิ่งทำยาก
ใช่ ช่างละถ้าเล่มนี้ขายไม่ออกดิฉันจะเก็บไว้นะเพราะว่าดิฉันชอบมันเล็กๆดี
<coughs> ผมไม่ชอบเล็กผมชอบใหญ่ๆมันก็จะมีซองนะฮะเล็กก็มีซองมีซองเหมือนกันครับมีซองเหมือนกัน
ผู้หญิงอ่ะ เอาเหรอ แถมพร้อมกันโอเคค่ะ
นะครับแบบนี้
เดี๋ยวท่านไหนสนใจนะคะเดี๋ยวทักเข้ามาเลยนะคะ
แล้วก็มีที่ร้อยเหมือนกันนะครับพอดีของที่ร้อยเข็มขัดกำลังมาเพิ่งมากำลังจะใส่
กำลังจะใส่ ค่ะ
ครับผมท่านไหนสนใจ ทักมานะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ add ไลน์ให้นะครับ
ค่ะ
สำหรับ EP นี้
1,000
อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ